เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ทรงประชวรหนัก แต่ก็ยังทรงอดทน เพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองกุสินาราเพื่อดับขันธปรินิพพาน และในวาระสุดท้ายนี้ ได้อุปสมบทแก่พระสุภัททปริพาชกเป็นองค์สุดท้าย พร้อมกับให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว ไม่ควรคิดว่าพระศาสดาของเราปรินิพพานแล้ว พระศาสดาไม่มีแล้ว ด้วยแท้ที่จริง ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี ที่ตถาคตได้แสดง และบัญญัติไว้ จะเป็นศาสดาแทนตถาคต